ต้องบอกว่าช่วงนี้การท่องเที่ยวทางท้องทะเลเนี่ยได้รับความนิยมกันอย่างมากเลยนะคะในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หลายคนก็ไปผ่อนคลายนะคะ
ครับ
ซึ่งทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเองอย่างท่านรองอธิบดีเองก็ลงพื้นที่ไปสำรวจนะคะก็พบว่านักท่องเที่ยวเนี่ยแห่ไปเที่ยวท้องทะเลกันคึกคักเกือบจะทุกจังหวัดเลยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยคุมเข้มกันหน่อยนะคะตามพื้นที่แนวชายหาดนะคะ
ครับ
รวมถึงเรื่องของการตั้งศูนย์อำนวยความสะดวกเพื่อที่จะรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน 44 แห่งเลยค่ะ นายอภิชัยเอกวนากุลรองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งพร้อมคณะได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมและติดตามการเตรียมความพร้อมศูนย์อำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทั้งที่ท่าเรือมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครท่าเรือวัดคลองโคนจังหวัดสมุทรสงครามชายหาดชะอำในจังหวัดเพชรบุรีและชายหาดหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่วันหยุดยาวมีหลายวันนะคะพื้นที่ 24 จังหวัดชายฝั่งทะเลก็ถือว่าเป็นสถานที่จุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่อยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวกันในช่วงเทศกาลปีใหม่นี่แหละค่ะซึ่งอาจจะเกิดเหตุฉุกเฉินหรืออุบัติเหตุขึ้นได้อันนี้เป็นการเตรียมการป้องกันเอาไว้นะคะดังนั้นเพื่ออำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวได้มีความสุขกันในช่วงเทศกาลปีใหม่ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งจึงได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์อำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยว ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 44 แห่งขึ้นมาค่ะ และได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่เข้าปฏิบัติหน้าที่ประจำสถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลอย่างเช่นตามจุดของท่าเทียบเรือหรือตามแนวชายหาดรวมไปถึงจัดเตรียมทั้งเรือรถยนต์เสื้อชูชีพและน้ำดื่มไว้ประจำตามจุดต่างๆตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ สำหรับการสำรวจในวันแรกถึงแม้ว่าจะยังไม่เข้าสู่ช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่อย่างเป็นทางการแต่ก็พบว่าชายทะเลทุกจังหวัดนักท่องเที่ยวมาพักผ่อนสัมผัสบรรยากาศทางท้องทะเลกันจำนวนมาก ทำให้ชายหาดนั้นกลับมามีชีวิตชีวากันอีกครั้ง บรรยากาศการท่องเที่ยวช่วงปีใหม่เริ่มกลับมาคึกคักสำหรับปีนี้ค่ะ ก็คาดว่าในวันนี้เนี่ยแหละ 31 ธันวาคมที่เป็นวันสิ้นปีเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวมากขึ้นอีกค่ะ
จริงๆต้องนับว่าวันหยุดในวันพรุ่งนี้วันสิ้นปีวันพรุ่งนี้แต่วันนี้ที่ผมสัมผัสแต่ละจุดนักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะที่สมุทรสาครที่สมุทรสงครามที่ชะอำนะครับที่ผ่านมาเมื่อกี้มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากครับเริ่มทยอยมาเราจะเห็นว่าบรรยากาศความ คึกคักในเรื่องของการท่องเที่ยวเริ่มกลับมาแต่สิ่งที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านวราวุฒิศิลปอาชาท่านตระหนักเป็นห่วงนะครับก็คือเรื่องให้กำชับเจ้าหน้าที่ให้ช่วยในการแนะนำในเรื่องของมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับดังนั้นในทุกๆจุดท่านพยายามให้เจ้าหน้าที่เราช่วยในเรื่องของการแนะนำการป้องกันในมาตรการ
ท่านรองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งยังได้เน้นย้ำประชาชนที่อยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวนี้ ให้ช่วยกันดูแลทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกันด้วยนะคะ รวมไปถึงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะในเรื่องของขยะพลาสติก ที่ยังเป็นปัญหาที่ยังคงต้องแก้ไขกันทุกปี แล้วก็ยังแก้ไขกันไม่หมดด้วย
ครับ
ถ้าเกิดนำพลาสติกเข้าไปในพื้นที่ หรือว่าตามสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติเนี่ย ก็เอาเข้าไปแล้วอย่าลืมเอากลับออกมากันเองด้วยนะคะ ไปทิ้งในจุดที่ทิ้งขยะที่เขา
อืม